โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดสิบสี่ คน ผู้บริหารสถานศึกษา นายวีระเชษฐ์ หาดวิเศษ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียน จากสภาวะของสังคม การเมือง และเศรษฐกิจในปัจจุบัน ทำให้สถานการณ์ของเด็กได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ทั้งทางตรง ผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว สภาพแวดล้อมรอบตัวเด็ก ทางอ้อม ผ่านการเสพสื่อสังคมออนไลน์ ทำให้เกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัว โรงเรียนจึงมีนโยบายจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับแนวคิด โรงเรียนเพื่อประชาชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน มุ่งเน้นการจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล สร้างพลโลกบนพื้นฐานของความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยมีพันธกิจทั้งสองข้อที่สอดคล้องกับการดูแลนักเรียน ดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานการศึกษาชาติและมาตรฐานสากล โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ พัฒนานักเรียนให้มีความสมบูรณ์ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม โรงเรียนมีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ ตามความแตกต่างระหว่างบุคคล มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะชีวิตที่ดีในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข สอง พัฒนานักเรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานของความเป็นไทยและพลโลก โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดูแลช่วยเหลือนักเรียน หาวิธีการช่วยเหลือทั้งการป้องกันและการแก้ไขปัญหา โดยไม่ปล่อยปละละเลยจนกลายเป็นปัญหาของสังคม สอดคล้องกับกลยุทธ์ของโรงเรียน กลยุทธ์ที่สอง ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานของความเป็นไทย และเป็นพลโลกตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และระบบการศึกษาอย่างเข้มข้น กลยุทธ์ที่ห้า พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำสารสนเทศ และข้อมูลโดยวิเคราะห์ผู้เรียนจากระเบียนสะสม เอส ดี คิว เอกสารการเยี่ยมบ้าน ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที ของโรงเรียน และระบบ Student Care ระบบคะแนนพฤติกรรมของนักเรียน และเอกสารต่างๆ จากนั้นได้จัดทำเป็นข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในคำสั่งโครงสร้างการบริหารของสถานศึกษา เพื่อกำหนดบทบาทหน้าที่และการมีส่วนร่วม การแต่งตั้งครูที่ปรึกษา และแต่งตั้งผู้ดูแลระบบ Student Care เพื่อครอบคลุมการทำงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งหมด การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำระเบียนสะสม ให้นักเรียนกรอกข้อมูลรายบุคคลผ่านระบบ Student Care และนำส่งงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประเมินพฤติกรรมนักเรียนหรือ เอส ดี คิว ให้นักเรียนกรอกข้อมูลประเมินตนเอง หลังจากนั้นครูกรอกข้อมูลประเมินนักเรียน และผู้ปกครองกรอกข้อมูลเพื่อประเมินนักเรียนผ่านระบบ Student Care และนำไปประมวลผลเพื่อนำมาประเมินใช้ในการคัดกรองนักเรียน โดยใช้แบบประเมินสามส่วน ได้แก่ นักเรียนประเมินตนเอง ครูประเมินนักเรียน และผู้ปกครองประเมินนักเรียน การเยี่ยมบ้าน ดำเนินการโดยให้คณะครูที่ปรึกษาในทุกระดับชั้น ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนให้ครบทุกคน และออกเยี่ยมซ้ำหากพบกรณีที่เกิดปัญหา โดยหากพบว่านักเรียนมีพฤติกรรมผิดระเบียบโรงเรียนบ่อยครั้ง ก็จะดำเนินการออกเยี่ยมบ้านบ่อยครั้ง ทั้งนี้การออกเยี่ยมบ้านในแต่ละครั้ง จะมีการบันทึกข้อมูลเสมอ โดยคุณครูที่ปรึกษาเป็นผู้บันทึก มีหัวหน้าระดับ และครูระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำเอกสารการสัมภาษณ์ผู้ปกครองในเรื่องต่างๆ ทั้งในครอบครัว ชุมชน เพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การส่งเสริมนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงการและกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมอบรมผู้นำนักเรียน กิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน โครงการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมเรียนจีนให้ได้จีน กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมเปิดโลกวรรณกรรมสำหรับเด็กและเยาวชน คลินิกหมอภาษา ภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมสร้างศิลป์วรรณคดี โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเต้น cover dance กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมทักษะชีวิต กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมไซโชว์ กิจกรรมสานฝันวันคริสต์มาส กิจกรรมถ่ายภาพให้เป๊ะปัง และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด การป้องกันและแก้ไขสำหรับกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา โรงเรียนได้จัดทำโครงการและกิจกรรม เพื่อการป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมงดสูบบุหรี่ โครงการตลาดนัดอาชีพ กิจกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมสิบทาสสุภาพชน การส่งต่อ โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน ให้ความช่วยเหลือและดูแลนักเรียนที่มีปัญหาความเสี่ยงในด้านต่างๆ โดยการส่งต่อทั้งภายในโรงเรียน ได้แก่ ส่งต่อคุณครูที่ปรึกษา และหัวหน้าระดับตามระบบงาน การส่งต่อภายนอก ส่งต่อไปยังหน่วยงานเกี่ยวข้องที่สามารถช่วยเหลือได้ ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่ง กรุงเทพมหานคร มีความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่น หนึ่ง โรงพยาบาลบางปะกอกแปด สอง สน.เทียนทะเล สาม ศูนย์ฝึกฟุตบอลธนบุรีอินเตอร์ สี่ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี และ ห้า กรมการขนส่งทางบก โดยมีการร่วมมือกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมต่างๆ เช่น ครูตำรวจมาสอนเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ และการป้องกันยาเสพติด กฎจราจรและข้อกฎหมายควรรู้ โครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานและจัดทีมแพทย์ตรวจ Antigen Test ให้นักเรียนทุกคนก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อความปลอดภัยจากเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ประเด็นที่สี่ การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน มีการวางแผนในการกำกับติดตาม การทำงานของครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา ให้รับรู้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการทำงานของคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูที่ปรึกษา ไปพร้อมกับการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู จัดให้มีการสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา หัวหน้าระดับ และส่งเสริมการจัดกิจกรรม ให้นักเรียนพัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน ช่วยเหลือนักเรียนด้านอุปกรณ์การเรียนในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และจัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือนักเรียนและชุมชนจากภัยโควิด ประเด็นที่ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน จากการดำเนินงานตามขั้นตอนคือ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน สาม การส่งเสริมพัฒนานักเรียน สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และ ห้า การส่งต่อภายในและภายนอก นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบ นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตัวเองตามวัย ผ่านการจัดการเรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมทักษะชีวิต กิจกรรมด้านดนตรีกีฬา กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมวันภาษาไทย สัปดาห์ห้องสมุด นักเรียนได้รับความปลอดภัย ทั้งทางกายภาพและทางจิตใจ ตั้งแต่ก้าวเข้าโรงเรียน โดยมีคณะครูโรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแล ส่งผลให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนสำเร็จการศึกษาเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบสัดส่วนทั้งหมดของเด็กในแต่ละปี ทั้งนี้ โรงเรียนทวีธาภิเศกบางขุนเทียน จะพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ต่อไป